สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ครับ สัปดาห์นี้นะครับครูบอกแล้วว่าเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นเนื้อหาหน่อยนะครับแต่เป็นเนื้อหาที่ครูสรุปรวมกันระหว่างป .4 กับป .5 เนื่องจากว่าเนื้อหาส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันสำหรับคนที่ อยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้มาเรียนในห้องเรียนนะครับป .4 ป .4 ป .5 นะครับแต่ป .5 มาเต็มแล้วนะครับเหลือแต่ป .4 เอาละครับวันนี้ป .4 ที่ยังอยู่ที่บ้านครับครูจะมา สรุปนะครับเรื่อง ในหนังสือเด็กๆมีหนังสืออยู่แล้วนะครับเด็กๆมีหนังสืออยู่แล้วเรื่องที่ครูจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของ นะครับ ดนตรีนะครับดนตรี ไทยนะครับ ดนตรีไทยนะครับ วันนี้ครูจะมาแยกประเภทของเครื่องดนตรีไทยให้พวกเราฟังก่อนนะครับเครื่องดนตรีไทย นะครับ เครื่องดนตรีไทยนะครับเด็กๆครับดนตรีไทยเป็นดนตรีที่ มีมาแต่โบราณแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ของชาติเรานะครับเป็นเอกลักษณ์ของชาติเราเพราะฉะนั้น เด็กไทยทุกคนก็ควรจะต้องเรียนเรื่องมีความรู้ในเรื่องของดนตรีไทยนะครับเด็กๆไม่ต้องเล่นเป็นไม่ต้องเล่นเก่งก็ได้แต่เด็กๆต้องมีความรู้เรื่องของดนตรีไทยนะครับเพราะดนตรีไทยเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะวัฒนธรรมของชาติเรานะครับ วันนี้ครูจะมาให้พวกเรารู้จักการแบ่งกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่มของเครื่องดนตรีไทยนะครับหรือว่าแบ่งกลุ่มเสียงแบ่งกลุ่มการเล่นดนตรีนะครับมีกี่อย่างครับเด็กๆครับ สังเกตดูนะครับเครื่องดนตรีไทยหรือว่าเครื่องดนตรีที่เราเล่นเนี่ยเราจะมีเรื่องของแบ่งเป็น4กลุ่มใหญ่ครับดีด สี ตีนะครับแล้วก็ เป่านะครับนี่สำคัญมากเด็กๆต้องรู้ครับเด็กๆต้องรู้นะครับเรื่องนี้ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเครื่องดนตรีมีอะไรบ้างเราต้องมารู้ก่อนว่าเครื่องดนตรีแยกประเภทของเครื่องดนตรีก่อนว่าเสียงเวลามันเกิดออกมาแล้วเนี่ย นะครับมันเกิดจากการกระทำแบบไหนเช่น เครื่องดนตรีที่ได้มาจากการดีดอะไรครับเด็กครับ จะเข้ จะเข้ นะครับจะเข้สีเด็กๆครับ เคยเห็นซอไหมครับถ้าเด็กๆเคยเห็นซอเวลาเขาเล่นยังไงครับ เขาเล่นด้วยการชักการสีจะมีคันชักแล้วก็สีให้เกิดการเสียดสีกันระหว่างสาย นะครับสายชักกับสายที่เขาตั้งเสียงไว้นะครับซอนะครับ ต่อไป ตีโอ้ตีนี่เยอะเลยเด็กๆครับ กลองก่อนเลยขั้นแรกนะครับ กลองอะไรอีกครับ ระนาดเด็กๆคุ้นเคยระนาดแน่นอนเลยนะครับ ระนาด นะครับ เด็กต้องคุ้นเคยกันว่าเคยเห็นระนาดแน่นอนเลยขิม ขิมก็ใช้วิธีการเล่นโดยการตีนะครับ ถ้าเด็กๆไม่แน่ใจหรือว่ายังเกิดการสงสัยอยากฟังเสียงมันเข้า YouTube เลยครับแล้วพิมพ์คำว่า เครื่องดนตรีตามชื่อที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็จะมีคนเล่นให้เราฟังเราจะได้ฟังเสียงออกมาชัดเจนมีค้องอีกเครื่องค้องนะครับค้อง ไม่ใช่สิเขียนอย่างนี้ไหม ค้องมีค้องวงนะครับค้อง นะครับเครื่องเป่ามีอะไรครับมีปี่ เคยได้ยินเสียงปี่ไหมครับเวลาเราไปดูหนังตะลุงหรือเราดูคลิปหนังตะลุงมโนราจะมีเสียงปี่ที่เป็นคนเป่าอยู่นั่นแหละครับนั่นคือเสียงปี่นะครับเป็นปี่ชวานะครับปี่ทางภาคใต้ของเรานะครับ ขลุ่ย ขอรออุยอขลุ่ยไม่เอกขลุ่ยเอาละครับครบแล้วครับดีดสีตีเป่านี่คือเครื่องดนตรีนะครับทีนี้เรามาดูประเภทของเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเด็กดูรูปภาพนี้นะครับเด็กเห็นไหมครับ นี่คือเครื่องดนตรีนี่คือจักเข้จักเข้เนี่ยเขาจะดีดนะครับเขาจะดีดแล้วก็ใช้นิ้วกดนะครับซอใช้สีตีเห็นไหมครับมีค้องมีระนาดเอกระนาดทุ้มมีกรับมี ตะโพนมีกลองแขกอะไรก็ว่าไปนะครับมีหลายชนิดนะครับไปอันนี้เราต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้หรือเปิดหนังสือดูได้อีกครับอันนี้เป็นปี่นะครับอันนี้เป็นขลุ่ยนะครับนี่คือเครื่องดนตรีไทยนะครับแบ่งแยกประเภทออกมาให้ดูแล้วนะครับทีนี้ <coughs> การผลิตเครื่องดนตรีหรือทำเครื่องดนตรีชิ้นนั้นทำมาจากอะไรครูยังไม่พูดแต่ครูให้พวกเราแยกก่อนว่าดีดสีตีเป่าเป็นสิ่งที่ เป็นการกำเนิดเสียงดนตรีขึ้นมานั่นเองนะครับด้วยวิธีการเหล่านี้3อย่างเป็นการเราจะได้เข้าใจไปทีละขั้นว่าเครื่องดนตรีไทยนะครับมีดีดมีสีมีตีมีเป่านะครับ4อย่างจำไว้ให้ดีมี4อย่างแล้วก็แต่ละประเภทมันก็จะแยกย้ายกันไปอยู่ในกลุ่มเหล่านี้กลุ่มเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับป.4 ที่ยังไม่มานะครับลองเปิดหนังสือหรือไม่ก็เปิด YouTube แล้วก็ดู Mind Map ของครูแล้วนะครับครูแยกประเภทไว้ให้แล้วว่าเครื่องดนตรีไทยแบ่งเป็น4ประเภทใหญ่ก็คือดีดสีตีเป่านะครับดีดมีอะไรบ้างถ้าเด็กๆอยากฟังเสียงก็ไปเปิดใน YouTube ฟังดูเราจะได้นึกออกว่าเขาดีดยังไงเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับจักเข้นะครับสีก็มีซอ นะครับตีก็พวกกลองระนาดฆ้องของวงอะไรต่างๆขิม เป่าก็เป็นประเภทพวกเครื่องขลุ่ย นะครับขลุ่ยปี่เสียงเป็นยังไงเปิด YouTube เลยครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องหาไม่ต้องยากแล้วเด็กๆเปิดโทรศัพท์แล้วก็ กด YouTube เข้าไปเลยแล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการไปเอาละครับนี่คือเบื้องต้นนะครับแต่ตอนนี้ในห้องเรียนครูเรียนไป ปริมาณหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครูก็จะมาสรุปให้พวกเราฟังนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่บทที่ 1 บทที่ 2 ไปนะครับดีดสีตีเป่านะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับวิชาดนตรีนาฏศิลป์แต่ว่าถ้าเด็กๆอยากจะ มาโรงเรียนก็มาได้นะครับเพราะตอนนี้ครูกำลังไปยังไม่ไปไกลมากนะครับให้พวกเรามาจะได้เรียนทันเพื่อนๆนะครับในห้องเรียนด้วยนะครับแต่ยังไงไม่ต้องห่วงยังไงครูก็จะมาสรุปให้พวกเราทางบ้านอยู่แล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ